Mm. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.
วันนี้จะพามากินข้าวแถวธัญบุรีคลองหกนะคะ สวนผักแว่น ที่นี่จะมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในโซนคาเฟ่ก่อนนะ เป็นสวนคาเฟ่ ถ้าเกิดใครอยากแวะมาทานกาแฟนะคะ อยู่เส้นคลองหกนะมีที่นั่งอยู่ด้านเนี้ย วันนี้อากาศไม่ร้อน ไม่ได้เข้าห้องแอร์ เขาจะแบบแต่งสวน เนี่ยค่ะ ที่นั่งจะอยู่ตามสวนแบบนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูที่นั่งทานอาหารโซนห้องแอร์กัน อันนี้ที่นั่งรับประทานในโซนห้องแอร์นะคะ ใครผ่านมาแถวนี้ อยากตามมาเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันมาแล้วค่ะ มาดูหน้าตากัน อันนี้ยำรวมมิตรทะเล คะน้าปลาเค็ม ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ เมนูสุดท้ายที่ขาดไม่ได้สำหรับคนไทย ส้มตำจ้า อันนี้อะไรวะ ปูปลาร้ากุ้งสด กุ้งอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ กุ้งอยู่นี่ กุ้ง เพิ่ <laughs> งเคยเห็นร้านนี้ เอากุ้งไปซ่อนอยู่ข้างล่าง <laughs> อยู่ค่ะ อยู่ อยู่ อยู่ข้างล่าง <laughs> หม่ำแล้วนะ กินข้าวแล้ว มากินบลูเบอร์รี่ชีสเค้กกันต่อ ที่นี่ก็มีกาแฟด้วยนะ เผื่อใครไม่อยากกินข้าวแวะมากินกาแฟกับขนมเค้กกันได้นะคะ ค่าเสียหายวันนี้ทั้งหมด หกร้อยแปดสิบห้าบาท